ฮัลโหลสวัสดีตอนนี้ก็ผมสโรยูทูบนะผมกลับมาก็กับเกม Duty War กันอีกเช่นเคยนะผมซึ่งเกม Duty War เนี่ยผมขอพูดเลยว่ามันก็ พูดง่ายๆก็สนุกดีนะผม แต่ว่าบางครั้งมันมันก็อะไรนะ มันพูดง่ายๆมันก็คือเกม จี ที เอ ในโทรศัพท์ อ่านั่นแหละ
อย่าขำอย่าขำ
อืม
ตก
เพิ่งไม่ได้เล่นนานเลยก็จำไม่ได้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะผม ไป ในคลิปนี้พวกเราก็จะไปขโมยรถถังกันนะผมเอ้ยไม่เอารถถังดีกว่า เฮ้ยหรือว่าเอาดีวะ น่าสนใจป่ะพวกเราไปไปที่ค่ายทหารแล้วก็พวกเราไปเอารถถังกันเลยนะผมซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเปิดเปิดมาอยู่ไหมนะก็พูดถ้าไม่ได้เปิดก็เหมือนพูดคนเดียวไปนะผม เออ ปึ๊บโบะ เรียบร้อย ไปเดี๋ยวพวกเราก็ไป ซึ่งมีคนบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ปัญญาอ่อนที่สุดที่เคยเห็นนะผมซึ่งผมขอพูดเลยนะว่าไม่จริงนะผมเพราะว่าผู้ผู้ผู้ดาวน์โหลดไปแล้วไม่รู้กี่คนแต่ซึ่ง นับล้านได้นะผม โอเคพอเรากลับมาเข้าเรื่องของพวกเรากันต่อนะผมเดี๋ยวพวกเราก็ เป็นล้านเลยละพี่ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละเดี๋ยว เอ็งเป็นไรของเอ็งเนี่ยเอ็งจามบ่อยมากเลย
จามจามจามรัวไง จริง
จะขึ้นไหวบ่นี้โอ้โหนึกว่ารถจะแรงอ่ะ โอ้ที่แท้มันก็แรงอยู่นี่หว่า
มาดูรถไอ้หลานดิ
โอ้
รถพายเก้าอ่ะ
เอ้ยตำรวจเด้อตำรวจตำรวจตำรวจขับรถดีมากครับผมขอยื่นยื่นให้หนึ่งหนึ่งดาวเลยครับตำรวจเนี่ย <laughs> โอ้ตำรวจชนเต็มๆเลยอ่ะโอ้เย่ชนไปแล้วหนึ่งคนไปแล้ว ตำรวจอยู่ข้างหลังเออ เออ อืมอยู่ข้างหลังสองตัวโอเคไม่เป็นไร คุณผู้ชมก็ไม่ได้ยินเสียงนะเพราะผมปิดเสียงภายนอกไว้นะผม ได้ยินแค่เสียงไมค์นี่แหละ มั้ง เพราะว่าระบบผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะตอนนี้เล่นในเล่นในโทรศัพท์นะผม โอเคนั่นแหละ Area ห้าสิบบทเอ้ยเบ็ดเออเฮกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Area ห้าสิบเอ็ดเฮ้ยถูกแล้วโอเคไม่เป็นไร มุกผม
ไม่หาพากูเหี้ย
เล่นไม่ <laughs> และมุกผมไม่ฮาพาผมพาคนอื่นเครียดนะผม นี่ไงล่ะขึ้นแล้ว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 
ไอชีเป็นไง
ยูฮู
ไอชีไอชีเป็นไงตึงวะ
ฮู ยูฮู เอาไปเอาไป อะไร
ตึงวะมึงปลุกกูไปโรงเรียนแต่กูไม่ไปอ่ะ
เออตึง ทำไมอ่ะ
เกลียดพ่อมึงเห็นป่ะพ่อกูไปทำงานเร็วนั่นแหละกูก็เลยนั่นไง
โอ
ไม่ไป้แม่งเลยเรื่องผมดีอ่ะ
โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
กูเขาเรียกกูปะ
ไม่ เรียบร้อย เรียบร้อยดูนะ
ละเอียดกะ
ระเบิดตุมตามบุ้มรึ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 มใจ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  ไป
ครับ
ไปโอ้ตำรวจมันแรงเกิน <laughs> โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยมันแตก
กูนะไม่ละเอียด
ตำรวจแตกตำรวจแตกตำรวจแตก
ทำไม่ได้แล้วที่ไหนอ่ะ
ตำรวจแตก โอ้เย่โอ้เย่โอ้เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยไปไปไป พระปิ
คิดถึงตั้ง
เฮ้ยรถถังลอยน้ำอ่ะ ใครเคยเห็นบ้างนะรถถังลอยน้ำได้ เป็นไงผมสามารถหนีออกมาได้แล้วอ่ะดูนะเอาไปขายกันดูดิมันจะได้ราคาเท่าไหร่ ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืมมันก็ไม่มีอะไรนะ
ไอ้แม่เย็ด
ไอ้ควายสีดาว
โอ้ยต้องหนีตำรวจอีกโอ้ยเป็นหนึ่งนะ เดี๋ยวขอหนีตำรวจก่อนแป๊บนึง โอ้ยตำรวจนั่นรำคาญชิบหาย บึ้ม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 ใหญ่ๆยาวๆมีคนเยอะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปพวกเราไปกันต่อเลย
เฮ้ยยังไงวะ
นี่แหละประมาณนี้
ประมาณนั้น
มันก็เลี้ยวเข้าเลยดูดิว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่อ่ะ อาจจะได้เงินสักล้านหนึ่งมั้ง ไม่ถึงล้านหรอก ดูดิจะได้เท่าไหร่
ล้านหนึ่งคืออะไร
โอ้ดูดิคนจมเข้าไปเลย
มึงมึงดูนี่อันนี้ใครวะเนี่ย
<laughs> โอ้โห โอ้ไม่รู้
คนดังใน ติ๊กต็อก ใช่ปะ
โอ้สองร้อยสี่สี่ ซึ่งผมไม่เอานะผมเพราะว่าผมมีเงินอยู่แล้วอ่ะ โอเคผมจะเก็บรถถังไว้แล้วผมก็เอาไปขับตูมเรียบร้อยตูม ปะเดี๋ยวผมไปข้างนอกดีกว่า
ตาย
โอ้เย่ระเบิดตูมตามเลย โอ้ชนคนไปหนึ่งทีเดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวผมไปเอ้ยตำรวจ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 ติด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 มงมงมงเรียบร้อย
อยากดูดอลลาร์
กูหาอยู่
โอ้
เนี่ยดารา
นี่แหละ มีคนเงียนกำลังดูดอดอดอลล่าอยู่นะผม โอ้ my god
ตูสั่นๆเลยอะดูดิ
โอ้โหเขากำลังดูอะไรกันอยู่ไม่ก็ไม่รู้นะผมอย่าไปสนเลยเพราะตอนนี้พวกเราก็กลับมาอยู่กับเกมดูทิสวอลที่พวกเรากำลังเล่นอยู่กันเลยนะผม ซึ่งโอ้โหทำไมรถมันแรงจังโอ้โหหาเรื่องเหรอมึงเหรอหาเรื่องเหรอ ระเบิดไปซะ
ตูสั่นๆเลย
เรียบร้อยระเบิดไปแล้วสมน้ำหน้าชนกู
นิ่มๆเย็นๆท้องร้องหี
ไป ลูกนี้แหละลูกนี้แหละจะไปหาไอ้คนนั้น มึงต้องเจอ บึ้มไม่ตาย
เวลาจบ
<laughs> นึกว่าจะตาย เรียบร้อยเลี้ยวเข้าตรงนี้เดี๋ยวพวกเราไปเอาเครื่องบินก่อนนะผมว่าเราจะไปบินกันเลยอ่ะ
ไม่เดินออมจะโดนแล้ว
โอ้เย่พวกเราไปบินกันเลยบิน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 เนี่ย
มันจะพัง
ผมเป็นบ้า คุณรู้ตัวไหมว่าคุณกำลังดูช่องของใครอยู่อ่ะคุณกำลังดูช่องคนบ้า
อี
ฮะอะไรนะ ไม่ไม่แตก แตกเดี๋ยวนี้แตก เครื่องบินไม่แตกเครื่องบินโคตรหนาเลย
ซอยจุ
อ๋อ มันไม่แตกได้ไงวะนั่นน่ะ มันไม่แตก โอ้ยมันอึดอะไรขนาดนี้วะเนี่ยใส่เกราะสะท้อน damage ได้ไงมึง
แตกในดีกว่าเชื่อเรา
ไม่เป็นไร ปะว่าเราไปเอาเครื่องบินกันเลยนะผมซึ่งเครื่องบินก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยขณะนี้
ซอยจุ ต้มไอ้เหี้ยตายควายโง่ฉุนหมา
นี่แหละ วีด เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
มึงกินข้าวยังเนี่ย
โอ้เยี่ยมไปเลยอ่ะ เป็นเกมที่ดีมาก
กูไปกินข้าวก่อนนะ
เออเรื่องมึงเอาไปซื้อข้าวเหนียวไก่กินก็ไปเลย
เอาตังค์มาให้กูดิ
นี่คือรันเวย์ที่เราจะลงนะผมซึ่งรันเวย์ที่
ตังค์อ่ะพูด
เราจะลงก็คือตรงนี้
อื
มึงไปคนเดียวนะกูจะมาดูคนบ้า
ม
ประมาณนี้ประมาณนี้ลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่าง
พูดคนเดียว
อีกอีกอีกแล้วล่ะ
ใครว่าเครื่องบินนี้จะขับดีตลอดไปล่ะเครื่องบินนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเครื่องบินสายมรณะ ไปว่าลงจอดเลยลงจอด ลงจอด
ไปเรียนแป๊บนึงสวยอ่ะ สวย
เรียบร้อยเครื่องบินลอยได้ เฮ้ยใครว่าเครื่องบินลอยไม่ได้อะ
ตอนแรกกูจะเอาหิมะเว้ยแล้วกูก็เปลี่ยนเป็นแสง
ใช่เครื่องบินมันลอยได้
มีอะไรวะ มีหิมะปะ
โอ้เย่มัน
สายฟ้า
โอ้ใช่จำได้ว่ามีรถตำรวจอยู่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวพวกเราไปหารถตำรวจก่อนนะ
แล้วละหิมะ กินไปแล้วไงควายโง่ควายหิมะมึงเองเหรอ
ว่าจำได้ว่ามีรถตำรวจอยู่ตรงนี้ซึ่งตอนผมไปผมก็ไม่เห็น
เถอะแรกเอา
เห็นมีไหมเออมีอยู่คันเดียวเยี่ยมไปเลยอ่ะ ไปพวกเรา save ไว้ตอนนั้นไงพวกเราก็ลืมไป
ไม่ไม่โม้อุ้ยอุ้ยได้ค่า
ไป ก็สำหรับนี้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละพวกเราก็มาเล่นให้ให้ดูแค่เนี้ย
ดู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 
โอ้มันไม่มีอะไรมากเลยนะผมผมคิดอะไรไม่ออกจริงๆผมก็เลยมาเล่นแบบนี้ให้ฟังเอ้ย
วิ่งผ่านหน้ากูไม่ชอบเหี้ยนี่มองหา
ให้ดูไม่ให้ฟัง บึ๊บอ้า
ป๊อปเป้เจอเลย
โอ้เอ้ย
อุ้ย
เออเอาเข้าไปเออเออเอาเข้าไปโอ้โหตูดเบี้ยว
อุ้ยไม่เอาเยอะดี
ไป
อุ้ย
วันในวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนนะผมคลิปหน้าอยากผมจะทำอะไรอีกช่วยคอมเมนต์ใต้ข้างล่างคลิปกันด้วยนะผมคลิปนี้ก็ต้องขอไปแล้วนี่กันสวัสดีครับ
โอ้
ไอ